เก็บหอยตอนกลางคืนเยอะมากๆ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนนะคะ ไปสระหลังบ้านนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักมาเป็นเวลาหลายวันนะคะ สระหลังบ้านเนี่ยค่ะ น้ำท่วมถึงขอบสระเลยนะคะ แล้วเราก็จะพาไป จับหอยเชอรี่กันค่ะ หอยเชอรี่ที่เราปล่อยไว้ในนี้นะคะ จะเป็นหอยเชอรี่สีทองค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะคะ จับง่ายมากเลย เนี่ยค่ะ อยู่ขอบสระเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเขาจะเป็นสีทองนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราหยิบกันนะ เปลือกทองเนื้อทองนะคะ อือหือทุกคนคะ นี่ค่ะ เราเจอแหล่งเลยนะคะ ตรงนี้อยู่ริมสระค่ะ สามารถเอามือ คว้าลงไปจับได้นะคะ อยู่ริมขอบสระเลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามานะ น้องกำลังฟิชเจอริงกันอยู่เลยนะคะ นี่เลย มีอีกนะ ให้ทุกคนดูนี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลยนะ เนี่ยค่ะ ไว้ ได้แล้วค่ะ ตัวเขาจะ อันนี้เปลือกเปล่า เนี่ย ตัวเขาจะมีดินนะคะ กบอยู่ คิดว่าน่าจะไปฝังในดินนะคะ แล้วพอเหมือนมีน้ำมีอะไรเข้ามา เขาก็จะเริ่มแบบเหมือนผุดเข้ามา ผุด ผุดขึ้นมานะคะ ถ้าแบบว่า เราจะกินนะคะ ก็อาจต้อง ล้างเปลือกหน่อยนะคะ ว่าดินเกาะเต็มเลย นี่ อืม ถ้าล้างมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราปล่อยลงสระนะคะ เพราะว่า บ่อไม่พอนะคะ ก่อนหน้านี้เลี้ยงบ่อปูนนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างมีปัญหาที่เรา เรา ต้องล้างบ่อปูนนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาก็เลยเอาเอามาทิ้งลงสระก่อน พอวันหนึ่งเนี่ยฝนตกมา ฝนตกมานะคะ ท่วมสระเลยดีนะคะ ที่ที่น้ำยังไม่ไม่ทะลักแล้วก็ไหลไปไปนาคนอื่นเขานะคะ อันนี้ก็อันตรายอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะไปกัดต้นข้าวของนาข้างๆค่ะ แล้วก็นาข้างๆนี่ก็คือญาติกันเองนะ แต่เราก็ป้องกันไว้ดีกว่าค่ะถ้าเกิดใครปล่อยลงสระก็แนะนำให้ เอ่อ ทำตาข่ายกั้นหน่อยก็ดีนะคะ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลย ก็จะเป็นเปลือก เนื้อสีทองนะคะแต่เปลือกก็ไม่ได้ว่าทองมากเนาะ เขาอาจจะเรียกว่าเปลือกสนิมก็ได้ค่ะแต่ว่า เท่าที่เห็นมาเปลือกเปลือกแบบเนี้ยคือตัวจะโตมากเลยนะคะ เพราะมันใกล้เคียงกับสายพันธุ์สีดำของเขาอะค่ะ นะไม่ชัดเลยค่ะกล้องไม่ค่อยชัดละ อันนี้ น้ำจะอยู่ที่ประมาณข้อเท้าแล้วเราก็มองเห็นง่ายด้วยค่ะเพราะว่าเนื้อเขาเป็นสีทองอะถึงเขาจะอยู่ใต้น้ำเราก็มองเห็นนะ กล้องกล้องโฟไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นี่ได้แล้วค่ะ เปลือกทอง ตัวนี้ก็เปลือกทอง เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็เปลือกทองแล้วนะ ไม่ได้ดำมาก นี่ คือครุที่เราเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในกระชังนะคะเราทำกระชังไว้นะคะ เพราะว่าเราต้องการเก็บไข่ไปขยายต่อแล้วก็ขายแบ่งให้กับเพื่อนๆในกลุ่มที่สนใจนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ก็ก็ทองนะคะแบบนี้นะทองนะเปลือกทองนะคะ ลูกค้าบางท่านก็เขาก็จะเลือกว่าอยากได้เป็นเปลือกทองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อุ้ย แบบนี้คือเปลือกทองนะ เปลือกทองกับ เปลือกสนิมเปลือกโกโก้ผสมพันธุ์กัน แต่เราจะไม่ได้แยกนะคะตอนนี้นะ เพราะเราก็ว่าเราจะเน้นขายเนื้อเท่านั้นนะคะ นี่เลย แต่ แต่ก็จะมีบ่ออีกบ่อหนึ่งอะค่ะที่คัด คัดเฉพาะเอ้ยเปลือกทองเนื้อทอง เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ จับมาเลยค่ะ อาจจะอยู่น้ำนานหรือว่าเขาอาจจะแบบชอบฝังในดินหรือเปล่าคะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะ ต้องขัดนะถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ ลูกค้าสั่งมา ตอนนี้เป็นบ่อธรรมชาติแต่มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติอะไรนะคะคือเราเอามาปล่อยนะ เรามาปล่อยนะคะปล่อยตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ได้แล้ว ได้เกือบเต็มคุเล็กแล้วค่ะ แต่ยังมีอีกเยอะเลยเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราจับก่อนนะ มาดูได้เลยนะคะ บ่อธรรมชาตินี่คือดีสุดค่ะ ดีสุดในการเลี้ยงเฉยๆนะคะ แต่ไม่ได้ดีที่สุดในการจับนะคะ การจับจะส่งลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างยากกับลำบากมากค่ะ ถ้าเราไม่จับตอนกลางคืนเราก็อาจจะไม่ได้ปริมาณที่ ที่ลูกค้าเขาอยากได้อะบางที มันจับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะแต่มันมีเยอะมากเลยนะ แต่เราจับไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นค่ะ ฉะนั้นเออเรามีอีกวิธีหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้กำลังทดลองอยู่แล้วก็ โอเคนะคะ หอยก็ไม่ตายด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โอเคหรือยังหมดหรือยังคะ โอเคนะ อ่ะเนี่ยค่ะมีอีกคู่หนึ่งตื้นๆเลย ตื้นๆน้ำไม่ถึงเนี่ยน้ำแค่นี้เองค่ะ แต่มีอยู่สองตัวคือเขาจะสังเกตเห็นง่ายนะคะ เนี่ยค่ะก็เนื้อทองนะคะ ทองเนื้อทอง เปลือกก็ไม่ได้ทองเท่าไหร่ก็จะมีบางตัวที่ทองนะคะ เนี่ยค่ะน้องกำลัง ผสมพันธุ์กันอยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปไว้บ่อพ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่ง ขยับเข้ามาอีกนิดนึงนี่ค่ะ เปลือกทองไหมคะตัวนี้เปลือกทองไหม ก็ทองนะคะแต่ก็ น้องก็เปลือกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาเลี้ยงเป็นไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เปลือกสวยๆค่อยคัดส่งให้ลูกค้านี่ค่ะ ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเอ่ย ได้แล้ว แล้วก็นี่อีกสองตัว มองเห็นตั้งแต่ระยะไกลเลยนะคะ อันนี้จะเป็นริมสระนะคะถ้าถ้า ถ้า หอยอยู่ไกลกว่านี้ก็ไม่กล้าจับค่ะกลัวตกสระค่ะ เราเอาเฉพาะที่เราโอ๊ย ตักได้นะคะหรือจะไปหา อ่า เขาเรียกอะไรอะที่ตักอะค่ะมาตักก็ได้นะคะ แต่เราไม่ไม่เอาดีกว่า เราจับได้เฉพาะที่เราจับเนาะ มาขยันมาจับทุกวันทุกวันก็ดี ตัวนี้ก็มันก็ไม่ทองมาก จะเป็นแบบเหมือนสีโกโก้จะดำก็ไม่ดำ ตัวเขาใหญ่เนี่ยไซส์เนี้ยก็คือกินกินอร่อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบกินหอยขนาดนั้นนะคะ แต่พอดีว่าเชอรี่เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายค่ะ ขยายพันธุ์เร็ว ขยายพันธุ์ไปถึง เอ่อนาคนอื่นได้ด้วยค่ะอุ้ยเยอะมากเลยค่ะตรงนี้นี่ มีไข่ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บไข่นะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ฟัก อืมเยอะมากเลย คลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ ก็จะให้ดูเรื่องการเก็บหอยนี่แหละ นี่ง่าย เปลือกทองนะทองเอ้ยหาง่ายมากเลยค่ะเหมือนมีตรงนี้ด้วยอันนึง โอเค เยอะค่ะ เนี่ยมันมองเห็นเอ้ยนี่ตัวเล็กค่ะอุ้ยมีตัวเล็กด้วยนะคะเนี่ย ตัวเล็กสวยมากเลยนะคะ โฟกล้องไม่ค่อยโฟกัส อ่าโอเคชัดแล้วนะคะตัวเล็กสวยมากเลย ไหนอะตาครุ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะได้ได้เต็มครุแล้วค่ะตอนเนี้ย แต่ก็ยังเห็นแล้วยังก็อยากจับอยู่ นะคะ อืมอุ้ยหลุดมือหลุดมืออุ้ยหมดแล้ว เนี่ยค่ะ มันเยอะจริงๆนะ เต็มคุแล้วอะ แต่ยังไม่อยากหยุดเลย อืม คือมองเห็นง่ายมากเนี่ยเนี่ยค่ะเห็นไหม อ่ะ พอเถอะเนาะ พอเถอะพอเถอะ พอเถอะอีกนิดนึง เนี่ยค่ะมีตัวเล็กด้วยอีกแล้วอ่ะ ลูกๆตัวเล็กเขาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราให้โตแล้วก็มาจับนะ ดู โอ้ยตายละ เยอะจริงๆโอ้ยไม่เต็มมือไปแล้วค่ะ เนี่ยอยู่ริมสระค่ะ ขอบสระนะคะประมาณประมาณสักเม็ดหนึ่งก็คือจะเป็นเป็น เป็นสระแล้วค่ะ ปกติถ้าน้ำไม่ขึ้นก็ค่อนข้างจะจับยากอยู่ อุ้ย โอเคพอก่อนนะคะเพราะว่าแบต โทรศัพท์แบตเนี่ยจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยกันก่อนนะนี่ยังเห็นอีกตัวหนึ่ง ค่ะได้เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา เอาไปปล่อยนะคะ ในกระชังของเราค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นกระชังนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย มีทั้งหมดสี่กระชังค่ะเป็นกระชังแรกก็จะเป็น กระชังเลี้ยงเอ่อ วัยรุ่นใหญ่นะคะรุ่นใหญ่เหมือนที่เราจับเมื่อกี้เลยแล้วก็เป็นตัวเล็กตัวเล็กนะคะก็คือคละอ่า ตัวไม่เท่ากันอันนี้กระชังเนี้ยจะอยู่ห่างจากขอบสระประมาณ โอ้ยก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยค่ะใกล้ๆสระนะ เดี๋ยวเราเอาหอยไปปล่อยก่อนนะคะ ทุกคนคะนี่คือกระชังแรกนะคะ เป็นกระชังพ่อแม่พันธุ์ค่ะไซส์ใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะ มีทั้งทองแล้วก็สนิมตอนนี้ตัวนี้เรายังไม่แยกนะคะเรากำลังรวบรวมเก็บไว้อยู่ กระชังประมาณสองเมตร สองคูณหนึ่งจุดห้าเมตรได้ค่ะประมาณนี้นะคะแล้วเนี่ยค่ะมีไข่แล้วด้วย น้องไข่ตลอดเลยนะคะเราก็มาเก็บทุกวันนะคะ เก็บให้ลูกค้าบ้างเก็บไว้เพาะเองบ้างนะคะ เนื้อที่ตรงนี้คือจะจะทำกระชังแบบนี้ค่ะขยาย เนี่ยแหละค่ะกระชังที่บอกว่าเออมันเป็นวิธีที่ ทำให้ลองทดลองแล้วคือหอยไม่ตายนะคะไม่เหมือนไว้ในบ่อปูนเราต้องแบบทำความสะอาดเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะคะ แล้วก็ทุกตัวก็รอดค่ะเมื่อก่อนเนี่ยไว้ไว้กระชังแบบนี้นะคะอยู่ในสระ เขาจะไปนอนตายตายอยู่ก้นสระหมดเลยนะคะเหลือไม่กี่ตัวที่โอ้ย ที่ <laughs> ที่หอยหล่นหรือเปล่าคะที่ลอยน้ำมาไอ้ที่ยังลอยน้ำอยู่นะคะ แต่พอเราเอากระชังขึ้นมานี่คือมีแต่เปลือกหอยนะคะเต็มเต็มก้นสระเลยแล้วก็เต็มก้นกระชังแล้วก็ถ้าเป็นตัวตัวใหม่ที่เราทำอยู่ตอนนี้ มืดหน่อยนะคะ ตัวใหม่ที่เราทำอยู่ตอนนี้คือน้ำจะอยู่ไม่ถึงหัวเข่านะคะประมาณครึ่งแข้งของเราเองนะคะเนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะ ปักเสาปักเสาไปนะคะ นี่อ่ะตอนนี้เห็นชัดเลยนะคะเนี่ยสีชมพูก็จะเป็นไข่หอยค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลายบ่อค่ะที่บอกไปเมื่อกี้มีหลายบ่อเลยนะอ่ามีสี่บ่อแล้วก็พื้นที่ยังเหลือเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวจะขยายไปอีกนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยเอารุ่นเนี้ยไว้หนาแน่นเกินไปเดี๋ยวเราต้องขยายก่อนแต่ตอนนี้คือมีมีบ่อแค่นี้ค่ะ อยู่ๆกันไปก่อนนะคะแล้วก็อาหารที่เราให้นะคะจะมีแหนแดงนะคะแล้วก็เขาก็ยังกินผักตบ ชวา ต้นผักบุ้งเนี่ยค่ะเอาให้ก็ยังเกาะกันอยู่นะคะแล้วก็มีอาหารเสริมนะคะเป็นอาหารเม็ดตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลาค่ะเราก็เลยเลือกให้อาหารเม็ดเขาไปก่อนแล้วกันเนาะ สวยไหมคะอ่ะตอนนี้เราจะปล่อย ปล่อยหอยลงสระลงบ่อกระชังนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะคะก็คือน้ำประมาณครึ่งแข้งอะค่ะ ครึ่งแข้งก็พอแล้ว หรือใครจะไปลอยในอ่า ลอยห้อยอยู่ในสระลอยลอยในน้ำก็ได้นะแต่แต่แต่ในความรู้สึกเราเราคิดว่ามันไม่ไม่ work สำหรับเรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูอ่ะเราปล่อยก่อนนะคะ มือหนึ่งถือไฟฉายอีกข้างหนึ่งเนี่ยถือ ครุค่ะเยอะมากเลย กระชังนี้จะอยู่ประมาณรอบก่อนคือนับไว้นะคะประมาณห้าหกร้อยตัวได้ค่ะ แล้วรู้สึกว่าหนาแน่นมาก โอเคไหมคะนี่ปล่อยไปแล้วนะคะมันมีตัวเล็กปนไปด้วยนะคะ เนี่ยไม่ตายเลยค่ะเยอะมาก เยอะมาก ซูมดูใกล้ๆคือแบตเตอรี่ไอ โทรศัพท์อะค่ะแบตอ่อนแล้ว เปิดแฟลชไม่ได้ค่ะต้องใช้ไฟฉายช่วยนะคะ ดูเลย มีไข่ด้วยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะ ดูกระชังอื่นนะคะ กระชังนี้จะเป็น ไซส์เล็กค่ะน่ารักจังเลย สวยมากสีทอง สังเกตว่าตอนตอนตอนอ๋อ ไฟมันไม่ ตอนที่ยังเล็กอยู่อะน้องเขาจะเป็นแบบเปลือกทองนะ พอโตไปเนี่ยมันอยู่ที่สีน้ำสีน้ำค้ำน้องก็จะค้ำตามน้ำใสน้องก็จะใสตามนะ เออแต่ก็แล้วแต่ว่าเป็นทองแบบไหนอะบำ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ บางสายพันธุ์เขาก็แท้มาเลยนะ ที่เขาพัฒนาได้อะค่ะ แต่ของเราจะปนปนกันนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ เนี่ยโอ้ยทุกคนชัดไหม ก็สวยอุ้ย ตัวใหญ่ร่วงด้วยนี่ค่ะมันก็เนี่ยคือทองแล้วนะคะ ทองแล้วนะ ทองแล้วเนาะ เยอะมากเลยค่ะคือ โตเร็วด้วยนะคะมาไว้บ่อแบบนี้รู้สึกว่าโตเร็วมาก เพราะว่าตายไปเยอะค่ะตอนที่ไปไว้ในอ่าบ่อปูนบ้าง บ่อพลาสติกบ้างคือตายไปเยอะมากก็แอบเสียดายนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ใครสังเกตเห็นบ้างเนี่ยขาวๆเหลืองๆเนี่ย คือ เขาเกาะไง เห็นไหมคะขาวๆเหลืองๆอยู่ขอบเนี่ย ไฟฉายช่วยอะค่ะไม่มีแฟลช เนี่ยค่ะเนื้อเขาก็อุ๊ย มีลูกหอยอะค่ะ เยอะเลย มาเกาะกระชังเรา ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ชัดไหมสว่างไหม เนี่ยค่ะ ลูกหอยอ่าเราไปปล่อยบ่อลูกหอยแล้วกัน คือบ่อเนี้ยเป็นบ่อที่เราปล่อย พ่อแม่พันธุ์เหมือนกัน แล้วก็เก็บไม่หมดค่ะมันก็ยังอยู่ในนี้แหละ โยนไปเลยเนี่ย เนื้อเนื้อของเขานะเนื้อหอยค่ะ เขาเกาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์อีกแล้วค่ะคือมันเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะก็กลัวเขาจะแออัดเหมือนกันนะ กลัวจะแออัดเหมือนกันแหละก็ก็ตอนนี้คือเก็บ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 อย่างเดียวแล้วก็อุ๊ยมีไข่ด้วยค่ะใครเห็นไข่บ้างคะไข่ใหญ่มาก เนี่ยค่ะมีไข่ด้วย เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ คือสะสมไว้ก่อน สะสมไว้ก่อนแล้วค่อย ค่อยขยายกระชังเพิ่มกระชังแล้วก็เอาเขาไปหรือเขาอาจจะอยู่ได้ก็ได้นะอาจจะไม่แออัดมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งเมื่อกี้เล็กแต่นี้ใหญ่กว่านิดนึง เปลือกอ่ะคือเราไปเลี้ยงในบ่อปูนนะคะตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เลี้ยงในบ่อปูนแล้ว ตายเยอะมาก ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ จะเต็มกระชัง คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยเต็มกระชังเลยแล้วปัญหาของเขาที่ที่เราได้เลี้ยงบ่อปูนมาน่ะ คือเปลือกเขาเปลือกเขาไม่สวยเขาอาจจะไม่ได้แร่ธาตุจากดินหรือเปล่าเนี่ยค่ะลูกค้าเอ้ยเนี่ยค่ะทุกคนเพื่อนๆพูดลูกค้าจนติดปากเนาะ เปลือกเขาจะเป็นแบบเฮ้ยไม่ชัดเลย โทรศัพท์ อ่ะชัดไหมคะ เนี่ยค่ะเปลือกเขาจะเป็นแบบ เหมือนขาดแคลเซียมอะ แต่พอเราเอามาไว้ในบ่อเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเขา ไม่ชัด เขา <laughs> สร้างเปลือกใหม่สวยเลยค่ะแต่เราคงขายให้ลูกค้าไม่ได้แล้วแหละแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันก้นมันไม่สวยแล้วอ่ะมันจะสวยแค่ตัวเปลือกที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะ เห็นไหมว่ามันมีความเป็นสองสีอ่ะเนี่ยตัวใสกับตัวเข้ม เนี่ยค่ะเห็นไหมเอ่ย มีความเป็นสองสีเลยเห็นชัดไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะเปลือกเขาสร้างใหม่ อีกอันเก่าก็คือขี้เหร่ไปแล้วก็คือขี้เหร่เลยแก้ไม่ได้แล้ว เขาอาจจะหนึ่งเขาได้แคลเซียม จากดินจากน้ำเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่ตรงนี้ค่ะ บ่อนี้นะคะจะเป็นบ่อที่เราเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ให้นะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะน้ำจะไม่ได้ลดนะคะ หรือบางทีอาจจะปล่อยให้ลดจะได้แบบเออระบายน้ำแล้วมันก็จะมีแบบท่อระบายน้ำออกไปที่อื่นด้วยนะคะเผื่อว่าแบบน้ำตรงนี้อาจจะเน่าได้นะคะ แต่เราเราเพิ่งมาปล่อยประมาณ เกือบเดือนแล้วแหละ ยังไม่เจอปัญหานะคะเรื่องน้ำเน่าเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะเปลือกเขา เปลือกเขาจะไม่สวยไงเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นชัดไหมคะแล้วมันก็จะผลิตเปลือกสวยมาใหม่อ่ะ ซึ่งเราไปปล่อยไว้ในบ่อพลาสติกไปเลี้ยงในบ่อพลาสติกทำให้เขาตายแบบเยอะมาก เยอะมากๆแล้วตัวเล็กกว่านี้ด้วยค่ะจับยากมากด้วย อ่ะถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะเลี้ยงหลายๆแบบ ให้ให้ตรงกับ โจทย์ของตัวเองชอบแบบไหน เลี้ยงแบบไหนรอดบางคนเลี้ยงบ่อปูนก็รอดบางคนเลี้ยงบ่อพลาสติกก็รอดค่ะ บางคนเลี้ยงในกระชังห้อยกระชังในในในบ่อก็คือก็รอดเหมือนกัน ก็โอเคเนาะแล้วแล้วแต่สไตล์การเลี้ยงของใครปรับเปลี่ยนไปเรื่อยถ้าแบบนี้มันไม่โอเคก็เปลี่ยนเป็นแบบอื่นค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบนี้มันลงตัว ลงตัวแต่ว่า เพิ่งเริ่มใหม่ค่ะตรงเนี้ยเราเดินลุยน้ำมาเท้าเปล่าเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องเป็นแบบมีมีเขาเรียกอะไรนะทางเดินนะคะ ทำทางเดินมาด้วยเนาะ อ่ะโอเค นะคะเดี๋ยวเราพอคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเอ้ย เอ่อ เก็บไข่หอยอีกรอบหนึ่ง วิสวยจังเลยค่ะตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้สวยรุ่นนี้จะสวยกว่ารุ่นที่ให้ดูเมื่อกี้นะ รุ่นนี้จะสวยค่ะรุ่นนี้สวยมาก คือ คือยังเอ่อเรียกอะไรนะ กู้สถานการณ์ได้ทันอ่ะอย่างนั้นก็ได้ค่ะจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ อ่ะโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้เราพอกันแค่นี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยคือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลงใน YouTube คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาตามประสบการณ์ที่เราเจอแล้วกันนะคะแล้วก็ เออ อะไรดีล่ะถ้าเกิด ชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ เพราะนี่จะเป็นแบบเออไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่แต่ว่าทำมานานแล้วแหละเลี้ยงพวกนี้มานานแล้วแหละเลี้ยงหอยเนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละเนาะถ้าอย่างนั้นขอบคุณทุกทุกท่านที่ชมคลิปนี้มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ